chokevac คืออุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับการสำลักอาหารหรือสิ่งของติดคอ ในเซ็ตจะมีทั้งหน้ากากของเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ การใช้งานนำตัวปั๊มและหน้ากากประกอบเข้าด้วยกัน จะทดลองนำสิ่งของเข้าไปที่ปากของตุ๊กตาจำลอง ในปากของตุ๊กตาจำลองจะมีสายยางต่อลงไปถึงคอนำ chokevac ครอบลงไปที่จมูกและปากของผู้ป่วย วางส่วนที่แหลมของหน้ากากครอบตรงจมูก ใช้มือข้างที่ถนัดจับก้านปั๊ม อีกมือหนึ่งจับบริเวณหน้ากาก และกดก้านปั๊มลงโดยใช้แรง และดึงก้านปั๊มขึ้น สิ่งของที่ติดอยู่ที่คอก็จะหลุดออกมาค่ะ จะสาธิตวิธีใช้แบบใกล้ๆอีกครั้งนะคะ กดก้านปั๊มลงและดึงก้านปั๊มขึ้น ลมที่ปั๊มลงไปจะไม่เข้าไปในปาก ลมจะออกจากรูด้านข้างของตัวปั๊ม และเมื่อดึงก้านปั๊มขึ้นจะมีแรงดูดเศษอาหารที่ติดขึ้นมา